สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมา แนะนำเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการสปอนเซอร์ในส่วนของ แผนรายได้ของ Kudson Innotech นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้เขามองเห็นในส่วนของตัวรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในการลงตำแหน่ง MD นะครับเมื่อเราเปิดประเด็นในส่วนของ 4MD ซ้ายขวาแล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะให้เขามองเห็นในส่วนของความสำคัญในการลงเป็น Master Dealer ในส่วนของตัวธุรกิจ Kudson Innotech นะครับ ให้เราเปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับว่าการลงทุนต่างนะครับทำงานเท่าเดิมผลลัพธ์ต่างนะครับอย่างนี้นะครับ สมมติว่านะครับวันนี้นะครับก็คือบนสุดเนี่ยเป็นคุณนะครับ ให้คุณสปอนเซอร์ตรง 2 คนนะครับ เป็น S ซ้าย แล้วก็ S ด้านขวา 1 คนนะครับ ให้สปอนเซอร์แค่ S 1 ซ้าย 1 ขวา 1 นะครับ ก็คือสปอนเซอร์ตรงในส่วนของตำแหน่ง S 2 คนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ S เนี่ยมีศักยภาพในการทำงานนะครับ S มาสปอนเซอร์ Gold นะครับ S มาสปอนเซอร์ Gold และก็สปอนเซอร์ MD นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ S นะครับมาสปอนเซอร์ในส่วนของ S 1 คนนะครับ แล้วก็ MD 1 คนนะครับ โอเคนะครับ ให้เปิดประเด็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่าให้เราสปอนเซอร์ตรงแค่ S 2 คนวางซ้ายวางขวา หลังจากนั้นนะครับ S 2 คนเข้าไปแตกองค์กรนะครับ เป็น Gold แล้วก็ MD นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น S แล้วก็ MD นะครับ และเราก็มาชี้ประเด็นในส่วนของ ผลลัพธ์ที่ต่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็น S นะครับ องค์กรเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราเป็น S นะครับ เราจะได้ค่าแนะนำ 1,200 นะครับ ก็คือแนะนำ S 2 คนได้ค่าแนะนำ 1,200 บาทนะครับ ต่อมาเป็นค่าจับคู่นะครับ 20 คู่นะครับ เพราะว่าในองค์กรที่ผมให้ดูตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะมี 1,150 PV นะครับ เทียบคู่วางไปจะเป็น 25 คู่นะครับ ส่วนองค์กรทางด้านขวานะครับ 920 PV นะครับ จะเท่ากับ 20 คู่ บริษัทจะคำนวณให้ 20 คู่ก่อนนะครับ อีก 5 คู่เนี่ยจะยกยอดไปคำนวณในวันถัดไปนะครับ ถ้าเขาเป็น S นะครับ จะได้ในส่วนของการจับคู่คือ 20 คู่นะครับ คู่ละ 300 บาทคือ 6,000 นะครับ แต่นะครับรายได้ต่อวันของตำแหน่ง S เนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 บาท เพราะฉะนั้นคือระบบจะตัดทิ้งไป 1,000 บาท เหลือรายรับในตำแหน่ง S 6,200 บาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะครับคุณเป็นโกนะครับ ก็คือลงทุนเพิ่มจาก 2,600 เป็น 15,600 ทำงานเท่าเดิมนะครับ ก็คือสปอนเซอร์ S 2 คนนะครับ วางซ้าย 1 ขวา 1 แล้ว S แตกองค์กรออกมาเองดังองค์กรในรูปนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Gold นะครับ คุณจะได้ค่าแนะนำ 1,200 บาทนะครับ ก็คือว่า S ละ 600 นะครับ จะได้ค่าจับคู่อีก 20 คู่นะครับ คู่ละ 300 บาทก็คือ 6,000 นะครับ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Gold นะครับ ลงทุน 15,600 คุณจะมีรายได้ 7,200 บาท จากองค์กรเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับ คุณเป็น MD หรือว่า Master Dealer นะครับ ลงทุน 46,000 บาทนะครับ ให้การแนะนำสินค้าและแผนธุรกิจกับ S แค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ วางซ้าย 1 ขวา 1 แล้ว S เกิดการแตกตัวไปแนะนำ Gold MD และก็แนะนำ S แล้วก็ MD ตามรูปองค์กรนี้เลยนะครับ ถ้าคุณเป็น MD นะครับ รายได้ในส่วนของค่าแนะนำนะครับ S ละ 600 บาท ก็คือจะมีรายได้ 1,200 บาทนะครับ อีกรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนต่างค่าแนะนำนะครับ เมื่อ S ที่เราแนะนำนะครับ ไปแนะนำ Gold นะครับ ก็จะเกิดส่วนต่างค่าแนะนำ 2,000 บาท ก็คือตรงนี้นะครับS ที่เราแนะนำนะครับ ไปแนะนำ MD นะครับ ก็จะเกิดส่วนต่างของค่าแนะนำ 8,400 บาทนะครับ ก็จะเป็นผลประโยชน์ของคนที่เป็น MD นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ S ที่เราแนะนำนะครับ ไปแนะนำ S ไม่เกิดส่วนต่างนะครับ ในส่วนของตรงนี้ S ที่เราแนะนำไปแนะนำ MD นะครับ ก็จะเกิดส่วนต่างอีก 8,400 บาท ในส่วนของตรงนี้นะครับ บวกตัวเลขแล้วนะครับ รายได้ส่วนต่างค่าแนะนำอยู่ที่ 18,800 บาท โอเคนะครับ รายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือค่าจับคู่นะครับ รวมแล้วนะครับ ค่าจับคู่ก็จะได้ 20 คู่ครับ คู่ละ 340 บาท รวมเป็นเงิน 6,800 บาทครับ รายได้ของ Master Dealer อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือค่าคีย์สมัครนะครับ จากองค์กรเล็กๆข้างบนนี้นะครับ คุณคีย์สมัคร S ได้ 80 บาทนะครับ คีย์สมัคร Gold ได้ 500 บาทนะครับ คีย์สมัคร MD ด้วยกันนะครับ คุณจะมีรายได้ 1,500 บาทนะครับ การลงทุนที่แตกต่างทำงานเท่าเดิมนะครับ ผลลัพธ์ต่าง เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเป็น Master Dealer นะครับ แค่เพียงขยับการลงทุนขึ้นมาที่ 46,000 บาท รายได้จะแตกต่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เราจะมีรายได้จากองค์กรเล็กๆ แค่นี้นะครับ อยู่ที่ 30,540 บาท นั่นหมายความว่าการลงทุนที่แตกต่าง แต่เราทำงานเท่าเดิมนะครับ ผลลัพธ์ต่างนะครับ จากองค์กรที่ผมแสดงให้เห็นตรงนี้นะครับ บริษัทจ่ายเต็ม Max ออกมา 30,540 บาท แต่คนที่เป็นตำแหน่ง S ได้รับรายได้ไปแค่ 6,200 บาท ส่วนต่างทั้งหมด จะตกไปอยู่ที่คนที่เป็น MD ซึ่งแนะนำเรามานะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นโกนะครับ เราจะได้รับในส่วนของรายได้คือ 7,200 บาท ส่วนต่างจาก 30,540 บาท จะตกไปเป็นในส่วนของ MD ที่แนะนำเรามานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลงทุนที่ 46,000 บาทนะครับ กับการมีธุรกิจสร้างเงินแสนเงินล้านอยู่ในมือนะครับ เป็นว่าคุ้มสุดๆนะครับ การทำงานที่เท่าเดิมนะครับ ต่างกันแค่การลงทุนนะครับ ผลลัพธ์ต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ สรุปว่าวิดีโอนี้นะครับ ผมกำลังจะชี้ให้ว่าถ้าเกิดว่าเปิดประเด็นในส่วนของ 4MD ซ้ายขวามาแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้คนที่เราแนะนำธุรกิจตัวนี้มองเห็นความแตกต่างในการลงทุนนะครับ ก็ให้เปิดประเด็นการลงทุนที่แตกต่างทำงานเท่าเดิมแต่ผลลัพธ์ต่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้เอาไปใช้ในส่วนของประโยชน์นะครับ การ แนะนำในส่วนของตัวธุรกิจคัดสรรอินโนเทคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ